รถอีแต๊ก อุปกรณ์สำคัญนำการทำไร่ไถนาของชาวบ้าน ถูกดัดแปลงนำมาใช้ต้อนรับนักท่องเที่ยว นำพาพวกเราไปสู่ท่าเรือห้วยแก่งขาม จุดเริ่มต้นของการท่องเที่ยว สัมผัสวิถีสองฝั่งลำน้ำพรม สายน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนในจังหวัดชัยภูมิ ระหว่างล่องเรือ เราจะได้ชมทัศนียภาพที่งดงาม ทั้งขุนเขาเขียวขจี ที่ชาวบ้านเรียกกันว่า ภูคิ้ง สูดอากาศสดชื่นท่ามกลางสายหมอกลอยระริ้วตลอดทั้งปี พร้อมไกด์ชาวบ้านใจดี และเพื่อนสี่ขาแสนรู้ แวะสำรวจสวนส้มโออายุนับร้อยปี ทั้งที่ขึ้นเองตามธรรมชาติและชาวบ้านนิยมปลูก เช่น พันธุ์ทองดี ขาวน้ำผึ้ง และพันธุ์พื้นเมือง แดงภูคิ้ง นอกจากจะได้เรียนรู้การเกษตรแล้ว นักท่องเที่ยวสามารถเก็บส้มโอได้ด้วยตัวเอง ก่อนนำมาปลอกชิมกันสดๆ แบบนี้เลยครับ ด้วยเนื้อสีแดงเป็นเอกลักษณ์ แถมรสชาติอร่อย หวานอมเปรี้ยว ชาวบ้านจึงได้นำส้มโอแดงภูคิ้ง มาทำเป็นเมนูน้ำปั่นสีสันสวยงาม หอมชื่นใจ ให้ได้จิบเรียกน้ำย่อยกัน ก่อนที่จะร่วมกิจกรรมพาแลง ชิมอาหารพื้นบ้าน มีทั้งแกงปลา ไก่อ้อแอะ ไข่อ้อแอ และอีกสารพัดเมนู หารับประทานยาก
ไม่เออขวัญเอ้ยขวัญเจ้าไปตกวนาคหะเนเคหะวัตุนทั้งหลาย
เสน่ห์อีกอย่างของการมาเยือนชุมชนก็คือ พิธีบายศรีสู่ขวัญ ให้เจ้าบ้านผูกข้อไม้ข้อมือ ก่อนจะสนุกสนานกับการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ ในเพลง สาวบ้านแต้และสาวเข็นฝ้าย โดยบรรดาเด็กน้อยและผู้สูงอายุ
อยากจะมาให้มาชิมส้มโอพันธุ์แดงภูคิ้ง ซึ่งหาทานที่อื่นไม่ได้ ไม่ว่าถ้าเป็นช่วงกรกฎาสิงหาในส้มโอจะอร่อยที่สุดครับผมในช่วงนี้เพราะว่าเป็นฤดูกาลของส้มโอ ไม่ว่าจะเป็นน้ำก็พอดี ไม่น้ำไม่เยอะเกินไปพอดีครับนี่ก็จะเป็นรสชาติส้มโอที่จะอร่อยที่สุด แล้วก็ถ้าอีกเป็นช่วงหนึ่งก็คือจะเป็นช่วงฤดูหนาว เพราะบ้านอยู่ที่บุ่งศรีนี่จะหนาวมากครับผมแล้วก็จะเป็นหมอกปกคลุม หรือจะมานั่งสัมผัสเรือพายเป็นวิถีชีวิตของชุมชนจริงๆ แล้วก็มาดูว่าชาวบ้านเขาอยู่ยังไงกินยังไงก็อยากจะให้นักท่องเที่ยว มาสัมผัสได้อยู่ที่ บุ่ง14ลำน้ำพรมของเราครับ
คุณผู้ชมที่อยากสัมผัสความประทับใจไม่รู้ลืมแบบนี้ ที่นี่เปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งแบบ one day trip และพักแรมโฮมสเตย์ตลอดทั้งปี ไม่เพียงจะได้อิ่มอร่อยกับส้มโอพันธุ์ดี แต่ยังอิ่มกับอัธยาศัยไมตรี ที่ชาวบ้านบุ่ง14 มอบให้ด้วยความเต็มใจ ของแท้แก้วสุดๆเลยครับ ขอบคุณสื่อข้อมูลภาพจาก Facebook กบ นิคม ช่างภาพอิสระแห่งลุ่มน้ำพรมกิ๊กก๊อกชาแนลร่วมสืบซอบอกเล่า